ต้นไม้ที่งอกเองอยู่ตามรอบๆบ้านตามสวน ก็สามารถนำมาทำเป็นบอนไซได้ครับ อย่างต้นข่อยต้นนี้ก็งอกอยู่ในสวนข้างบ้านครับ ก็คาดว่าเมล็ดมันคงจะมาจากขี้นกครับ ผมก็ปล่อยให้เติบโตจนวันนี้ก็ขุดมาทำเป็นบอนไซครับ ต้นข่อยเป็นไม้ไทยที่หาง่าย มีความทนทานเลี้ยงง่ายครับ แล้วก็มีลำต้นและกิ่งก้านที่เหนียว เหมาะที่จะเอามาดัดเป็นบอนไซรูปทรงต่างๆ ได้ดีครับ เมื่อขุดมาได้แล้วผมก็จะเอามาใส่กระถางเพาะชำใช้ลวดพันลำต้นให้ติดกับกระถางให้แน่นครับ คัดกิ่งที่ไม่ต้องการออก แล้วก็พันด้วยลวดตั้งแต่โคนต้นถึงยอดเลยนะครับ พันให้ครบทุกกิ่ง จากนั้นก็ดัดลำต้นให้อยู่ในรูปทรงที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับต้นข่อยต้นนี้ผมก็จะดัดเป็นโครงสร้างบอนไซคร่าวๆไปก่อนนะครับ โดยดัดลำต้นให้เอี้ยวไปมา มีกิ่งออกทางซ้ายทางขวา แล้วก็มีกิ่งยอดนะครับ จากนั้นก็บิดกิ่งให้อยู่ในรูปทรงที่เราต้องการได้เลยครับ จากต้นไม้ที่งอกมาจากขี้นกเมื่อเรานำมาใส่กระถาง แล้วก็ปลูกดูแลให้สวยงาม เท่านี้เราก็จะมีบอนไซเอาไว้ประดับบ้านประดับสวนได้แล้วครับ